สวัสดีครับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูธนพลนาคประดิษฐ์นะครับหรือครูเมโลนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เรามาพบกันใน คลิปวิดีโอที่ 9 นะครับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของรูปแบบของการออกกำลังกายแบบอยู่กับที่ว่าเราจะมีการออกกำลังกายแบบไหนนะครับแบบอยู่กับที่เดี๋ยวเราไป ดูในสไลด์ต่อไปเลยนะครับ เรามาดูรูปแบบของการออกกำลังกายกันนะครับ รูปแบบของการออกกำลังกายนะครับหมายถึง การที่เราออกกำลังกายเนี่ยด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ คือการขยับการเปลี่ยนที่การนั่งการยืน การเดินและการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ของร่างกายในชีวิตประจำวันของเรานะครับได้แก่การเดินทางการทำงานบ้านการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาต่างๆการออกกำลังกายนะครับจะมี3รูปแบบนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ การออกกำลังกายนะครับจะมีอยู่3รูปแบบนะครับคือ 1. การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ 2. การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ นะครับ 3. การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานแต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องที่1ก็คือการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ ก็คือเป็นการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหว อวัยวะส่วนต่างๆของเราเนี่ยนะครับเช่นแขนเช่นขา นะครับ หัวไหล่ นะครับเท้านะครับก็คือไม่เคลื่อนย้ายไปจุดอื่นนะครับ ก็คืออยู่ที่เดิมนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างนะครับคุณครูมีตัวอย่างให้ดูประมาณ2ตัวอย่างเนาะครับเรามาดูตัวอย่างการออกกำลังกายแบบอยู่กับที่กันนะครับ ตัวอย่างที่1ก็คือนะครับก็คือ เขาเรียกว่าแตะสลับนะครับนั่งแตะสลับนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยนั่งนะครับ นั่งลงไปกับพื้นนะครับแล้วก็แยกขา เล็กน้อยนะครับเหยียดขาตรงนะครับไปด้านหน้านะครับเสร็จแล้วกางขาเล็กน้อยนะครับ ก้มมือกางแขนออกก่อนนะครับกางแขนออกนะครับเสร็จแล้วใช้ มือซ้ายแตะที่ปลายเท้าขวามือขวาแตะที่ปลายเท้าซ้ายสลับกันไปมานะครับข้างละ5ครั้ง นะครับหรือ10ครั้งก็ได้นะครับ แบบที่2นะครับก็คือการยืนเมื่อกี้นี้นั่งนะครับอันนี้คือยืน ยืนนะครับ ยืนตรงนะครับ ก็คือ แตะสลับเหมือนกันนะครับกางแขนออกนะครับ มือขวาแตะที่ปลายเท้าซ้ายมือซ้ายแตะที่ปลายเท้าขวาสลับกันข้างละ5ครั้ง ถึง10ครั้งนะครับประมาณนี้ นะครับ แบบที่3นะครับก็คือ การกระโดดตบมือ นะครับ โดยที่เราเนี่ย ยืนตรงใช้เท้านะครับถีบตัวนะครับลอยตัว ลอยขึ้นตบไม่ใช่ลอยตัวนะครับพูดผิดลอยขึ้นตบมือนะครับสองข้างเหนือศีรษะพร้อมแยกเท้าออกทั้งสองข้างนะครับ แล้วกระโดดลงมากลับมาในท่ายืนตรงประมาณ10ครั้งก็คือโดดขึ้นไปนะครับ กางขา มือ ลงมา ตรงนะครับนับหนึ่งที่คุณครูเคยให้ทำอยู่บ่อยๆนะครับตอนที่ก่อนเรียนวิชาพลศึกษานะครับก็คือขึ้นไป นะครับ ตบมือขาแยกลงมา แล้วก็ขาชิดนะครับรับหนึ่งนะครับไปเรื่อยประมาณ10ครั้งถึง20ครั้งนะครับ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะครับนี่คือการออกกำลังกายนะครับ แบบอยู่กับที่นะครับมาดูนะครับ นะครับยกเข่านะครับสองข้างนับประมาณ10ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ แตะนะครับใช้ส้นเท้านะครับเอามือไว้ที่ ด้านหลังนะครับเสร็จแล้วใช้ส้นเท้านะครับขึ้นมาแตะนะครับ ต่อไปแตะสลับนะครับกางแขนออก ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวา ครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆประมาณ10-20 ครั้งนะครับ ถ้าเราเริ่มทำได้แล้วเราเริ่มจำนวนครั้งมากขึ้นก็ได้นะอันนี้กระโดดตบนะครับโดดขึ้นไปขาแยกลงมาขาชิดนะครับประมาณ 10-20 ครั้งท่านี้จะ เกิด การยืดกล้ามเนื้อได้ดีนะครับตัวท่านี้นะคุณครูให้ทำบ่อยเสร็จแล้วครับ ก็จบลงไปแล้วครับก็คือตัวอย่างนะครับของการออกกำลังกายแบบ อยู่กับที่นะครับ เป็นยังไงครับได้ชมนะครับตัวอย่างนะครับวิดีโอสาธิตนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแบบ อยู่กับที่นะครับมีทั้งแตะสลับนะครับ กระโดดตบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมท้ายบทเรียนของนักเรียนนะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับ ทำแบบฝึกกิจกรรมการออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ มาทั้งหมด 3 ท่านะครับแล้วให้นักเรียนเนี่ยส่งรูปภาพหรือวิดีโอมาให้คุณครูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลงในไลน์คุณครูจะ สร้างอัลบั้มไว้เหมือนเดิมนะครับ ใน ส่งใบงานที่ 9 นะครับ นักเรียนก็ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอมานะครับ เหมือนเดิม ส่งลงมานักเรียนก็เริ่ม อัพวิดีโอนะครับอัพรูปลงอัลบั้มเริ่มนะครับ เริ่มเก่งละนะครับ เริ่มเป็นละนะครับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับไปฝึกนะครับ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ นะครับ เสร็จแล้วมาส่งคุณครูนะครับทำบ่อยๆนะครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะวันนี้ก็ คุณครูก็ ขอกราบสวัสดีครับ